งานทาสีลูกกรงเหล็กหน้าบ้าน ความสวยงามก็เริ่มมาแล้ว เราก็ค่อยทาไล่ไปตามริ้ว เป็นงานใจเย็นจักหน่อย งานทาสีน้ำมันลูกกรงเหล็ก เป็นเส้น เราก็ค่อยทาไป ค่อยเบิ่งไป ตัวใดบ่งาม เราก็ค่อยเก็บไป ใช้ความใจเย็น ใจร้อนก็บ่งาม ค่อยเก็บค่อยอันไป เพราะว่าเราเบิ่งตัวใดบ่เรียบร้อย เราก็ค่อยแต่งไป
แนวนี้ล่ะ สามรอบ สี่รอบ เอาแนวหนึ่งก็ได้ แนวหนึ่งก็ไป ก็เริ่มไปอีก
ตรวจเบิ่งตัวใดบ่เรียบร้อย เราก็เบิ่งทาเอา เพราะว่างานมันเป็นงานเป็นริ้ว เมื่อทาสีเต็มแล้วก็ มันก็เป็นตาเบิ่ง สีมันก็เด่น มันก็ชัดขึ้น